โอ้
สอง
เฮ้ย
อืมโอ้เจ็บเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ยคุณหมอวับจ้า
ตึงไหมครับ
สุดเราต้องอยากอยู่สวยค่ะแม่แม่ขอบคุณค่ะหัวโจ้ขอบคุณค่ะคนเป็นแม่ไม่อยากแก่และอยากสวยแบบปลอดภัยให้นมลูกแบบสบายๆ
ลองกัน ยินดีค่ะ
ฟังทางนี้เลยจ้า กับนี่เลย Ulthera Program โปรแกรมดักความแก่เพิ่มคอลลาเจนที่ลูกดูดไปจ้ะแม่ เพราะหลังทำทันทีก็รู้สึกได้เลยแม่ว่าหน้ามันตึงขึ้น ผิวมันแบบฟูอิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วตาเติมมันดูยกขึ้นอะทำเสร็จข้างหนึ่งก็คือยกไปเลยข้างหนึ่งแม่ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หลังคลอดเอ่ยคุณแม่ที่มีลูกเล็กลูกอ่อนอะไรใด ๆ ยังไงคือห้ามพลาดแม่ ที่สุดของความเลิศของที่ The Demis คือแม่เอ้ยไม่เจ็บเลยอ่ะ คือแบบไปฟัง brief จากเพื่อนมาเขาไปทำมาจากที่อื่นกันแล้วเขาเจ็บ เฮ้ยทำไมฉันไม่เจ็บ อีแม่คือชิลนอนเมาส์มอยกับคุณหมอจ้า เฮ้ยแล้วอีกอย่างที่อยากจะบอกแม่ๆนะ คือทำ Ulthera เหมือนกันใช้เครื่องเดียวกันแต่ผลมันไม่เหมือนกันนะแม่จะทำทั้งทีเสียตังค์ทั้งทีต้องเอาที่ดีที่สุดแม่ ที่ The Demis Clinic เท่านั้นแม่คือรีวิวจากดาราเพียบแม่ไปอยู่ถึงเลือกที่นี่ ที่สำคัญคุณหมอที่นี่ระดับเทพทั้งนั้นจะเป็นอาจารย์สอน Ulthera สำหรับคุณหมอทั่วประเทศ ไม่พอจาก The Demis Clinic นะคะ ได้รับรางวัลนะคะ ใช้ Ulthera สูงสุดในเอเชียแปซิฟิก เก้า ปีซ้อนแม่ ตัวแม่ตัวมัมอยากสวยแบบฉ่ำๆต้อง The Demis เท่านั้น